อ่าอยากจะขอบคุณลูกค้าที่ผ่านมาในปีเก่า ที่เอาของมาขายให้ ปีใหม่ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านให้ไว้วางใจพวกเราเก็บของเก่ามาขายให้พวกเราอีกอยากให้ของปีใหม่ให้ลูกค้าเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรง
สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่นำ สินค้ามาขายให้กับทางร้านนะครับ ในปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้าจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะที่ไว้วางใจมาขายที่ร้านเรานะฮะในช่วง ปีที่ผ่านมา ครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณลูกค้า ปีที่ผ่านๆมาที่เข้ามาขายของให้ที่ร้าน และเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ขอให้ลูกค้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ รับใช้บริการนะครับ บริษัท ซี ดับเบิลยู ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ท่านมีความสุขในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคะจากบริษัท ซี ดับเบิลยู นะคะ คือ ขอให้คุณลูกค้าทุกคนที่มารับบริการที่นี่ให้มีความสุขสมหวังในความปรารถนาทุกสิ่งอย่างในตลอดปี หกห้า และตลอดไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ซี ดับเบิลยู ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อ่าจากบริษัท ซี ดับเบิลยู นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการอ่าที่ร้านเรานะคะ แล้วก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อ่าใช้ชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ ในในช่วงตอนนี้เนาะ ก็สำหรับอ่าร้าน ซี ดับเบิลยู นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเปิดทำการแล้วนะคะ ก็คือให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้ตามปกติเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ